ใต้ทะเลบอลติกจนทำให้หลายประเทศตั้งแต่โปแลนด์ไปจนถึงรัสเซียนั้นออกมาแสดงความกังวลว่าอาจมีการก่อวินาศกรรมต่อท่อส่งน้ำมันซึ่งกำลังเป็นศูนย์กลางความขัดแย้งระหว่างตะวันตกกับรัสเซียในเวลานี้ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นศูนย์วิจัยธรณีวิทยาของเยอรมนีระบุนะครับว่ามีการพบเกิดการระเบิดสองครั้งใกล้กับเกาะบอนโฮมของเดนมาร์กนะครับเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้เกิดการรั่วไหลซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีหลักฐานใดๆว่าการรั่วไหลครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับแต่ว่านักแผ่นดินไหววิทยาในเดนมาร์กและสวีเดนตรวจพบการระเบิดอย่างรุนแรงในพื้นที่ที่เกิดก๊าซรั่วเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับทางด้านนายกรัฐมนตรีของโปแลนด์ก็บอกว่านี่มันเป็นการก่อวินาศกรรมแต่ไม่ระบุหลักฐานสนับสนุนส่วนนายกรัฐมนตรีของเดนมาร์กระบุว่าไม่สามารถตัดความเป็นไปได้เรื่องของการก่อวินาศกรรมออกไปด้วยนะครับในขณะที่รัสเซียซึ่งตัดการส่งออกก๊าซธรรมชาติให้แก่ยุโรปหลังจากที่ชาติตะวันตกใช้มาตรการการคว่ำบาตรเพื่อลงโทษที่จะดำเนินการนะครับในการเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนก็ระบุว่ามีความเป็นไปได้ว่านี่จะเป็นการก่อวินาศกรรมและเหตุการณ์นี้ได้บ่อนทำลายความมั่นคงทางพลังงานในทวีปไปแล้วในขณะที่ทางด้านยูเครนนั้นก็ออกมาบอกนะครับว่ารัสเซียเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการทำให้เกิดการรั่วไหลของก๊าซในครั้งนี้เพื่อทำลายเสถียรภาพของยุโรปนะครับคือท่อ Nord Stream วันกับ Nord Stream ทู นั้นจริงๆยัง Nord Stream วันนั้นเนี่ยปิดการส่งก๊าซไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ Nord Stream ทู นั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการส่งก๊าซนะครับหลังจากมีการสร้างเสร็จแต่ว่าทั้งสองท่อนั้นเนี่ยมีการส่งก๊าซเพื่อสำหรับเลี้ยงท่อเอาไว้เนี่ยครับไม่ให้มันเกิดปัญหาเนี่ยเอาไว้แต่ไม่ได้ส่งแบบขนาดใหญ่นะครับมันก็เลยยังเกิดก๊าซเนี่ยที่รั่วลงสู่ทะเลบอลติกในเวลานี้ซึ่งตอนนี้ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยพบการรั่วไหลหนึ่งจุดที่นอกท่อ Nord Stream ทู นะครับแล้วก็สองจุดที่ท่อ Nord Stream วันซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดำเนินการเนี่ยในการเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะควบคุมการรั่วไหลของก๊าซแต่ว่าเวลานี้หลายฝ่ายนั้นก็กำลังหวั่นว่ามันอาจจะเกิดการระเบิดซ้ำขึ้นมาหรือว่าเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการเนี่ยด้วยความระมัดระวังครับ
คุณผู้ชมนะคะไปดูทางด้านของจีนกันหน่อยนะคะบอก